สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูหน่อยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในวิชาสังคมศึกษานะคะ เรื่องของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เรานักเรียนเรียนไปเรื่องในศาสนาอะไรคะ ของศาสนาคริสต์ใช่ไหมสัปดาห์นี้เราจะมาดูกันว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี้ย คืออะไรความหมายของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ เป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และเป็นอีกศาสนาหนึ่งค่ะ ที่มีชาวไทยจำนวนหนึ่งนับถือ เรามาดูสถานที่เกิดของศาสนานะคะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยถือกำเนิดขึ้นในประเทศอินเดียค่ะ ประวัติความเป็นมานะคะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดา เป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดานะคะ ผู้ที่นับถือศาสนานี้นับถือเทพเจ้าสูงสุด3พระองค์ ได้แก่พระพรหม พระนารายณ์และพระศิวะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพระพรหม พระนารายณ์และพระศิวะ เป็นอย่างไรกัน มาดูอันที่หนึ่งเลยค่ะ พระพรหมนักเรียนเคยเห็นไหม เคยเห็นภาพนี้ไหมคะ พระพรหม พระพรหมนะคะ เป็นเทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์ความเมตตานะคะ เป็นพระผู้สร้างโลกและให้กำเนิดสิ่งต่างๆในจักรวาล พระหัตถ์แต่ละข้างเนี่ยถือดอกบัว ถือคัมภีร์ และหม้อน้ำนะคะ มีพาหนะนะคะ เป็นหงส์หรือเป็นห่าน ต่อมาค่ะ พระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์เนี่ย หรือพระวิษณุ มักปรากฏให้ประจักษ์เห็นนะคะ ในกายอันงดงามที่สุดนะคะ ฉลองพระองค์ด้วยอาภรณ์สดใส สว่างราวกับทองคำ เรือนร่างประดับด้วยเครื่องถนิมพิมพาภรณ์อันวิจิตรการตานะคะ มีความอ่อนโยน ยิ้มแย้มอยู่เสมอ พระองค์โปรดการเอื้อเฟื้อ โปรดการมอบความสุขให้แก่มวลมนุษย์ พระองค์เป็นสัญลักษณ์แห่งความภูมิฐานและการชนะทุกสิ่งค่ะ สุดท้ายคือพระศิวะ พระศิวะนักเรียนเคยเห็นไหม เคยเห็นตามทีวีตามอะไรไหม พระศิวะนี้เป็นพระองค์นะคะ พระองค์เป็นเทพที่จะคอยขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ห่างไกลนะคะ และทำให้เกิดความดีงาม เป็นสิริมงคลเกิดขึ้นนะคะ ผู้มีความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นในทางพวกบวงสรวงบูชาอะไรเนี่ย ขอพรให้พ้นทุกข์ พระศิวะก็จะประทานพรให้ผู้นั้นนะคะ ได้พ้นจากห้วงแห่งความทุกข์ด้วยเช่นกัน ต่อมาค่ะ คัมภีร์ทางศาสนานะคะ คัมภีร์ทางศาสนาของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ได้แก่คัมภีร์พระเวท คัมภีร์พราหมณะ คัมภีร์อุปนิษัท และคัมภีร์อรัญญกะนะคะ มี4คัมภีร์ แต่ในรูปภาพมีแค่3คัมภีร์นะคะ เพราะว่า คัมภีร์อุปนิษัทเนี่ยไม่ปรากฏเป็นเล่มคัมภีร์ออกมานะคะ ดังนั้นนะคะคัมภีร์เหล่านี้นะคะเป็นที่รวบรวมหลักคำสอนที่สำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะเพื่อให้ผู้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยได้นำไปประพฤติปฏิบัตินะคะเพื่อประสบความสุขในการดำเนินชีวิตและชาวฮินดูเชื่อว่าเป็นพระคัมภีร์ที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน อันนี้คือศาส วิของอะไรคะศาสนาของพราหมณ์ฮินดูใช่ไหมคะ มาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยไม่มีศาสดานะแต่ศาสนาพุทธมีศาสดาไหมคะศาสนาพุทธ ทบทวนหน่อยศาสดาของศาสนาพุทธคืออะไรคะคือพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ แล้วส่วนศาสดาของศาสนาอิสลาม คือใครคะนบีมูฮัมมัดนะคะส่วนศาสนาคริสต์ศาสดาของศาสนาคริสต์คือใครคะ ศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือพระเยซูแต่ศาสนาพราหมณ์ฮินดูไม่มีศาสดาแต่นับถือเทพเจ้าสูงสุด3พระองค์ได้แก่พระพรหมเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะนักเรียนเคยเห็นอยู่แล้วตามทีวีตามในโทรศัพท์แน่นอน คือพระพรหม พระนารายณ์ และสุดท้ายคือพระศิวะ และมีคัมภีร์ด้วยใช่ไหมคะคัมภีร์อันนี้คือคัมภีร์ของทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูวันนี้คุณครูมีงานให้นักเรียนทำด้วยนะคะ จงตอบคำถามศาสนาพราหมณ์ฮินดูต่อไปนี้นะคะ 1. สถานที่เกิดอยู่ประเทศใด 2. เทพเจ้าสูงสุด3พระองค์ได้แก่อะไร 3. คัมภีร์ทางศาสนามีชื่อว่าอะไรบ้าง จะให้นักเรียนตอบลงไปในสมุดสัญลักษณ์สอเสือนะคะทำ3ข้อทำงานให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะ คุณครูอธิบายศาสนาพราหมณ์ฮินดูเพียงเท่านี้ให้นักเรียนนำกลับไปทบทวนและตอบคำถามของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ